Fitness Influencer นะคะหรือว่าคนที่เขาหุ่นดีใน Instagram เนี่ยจริงๆแล้วเขามีชีวิตอย่างไรนะคะคนที่มี follower เยอะๆนะคะก็โดนเหมือนกันแล้วก็โดนหนักด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเป็นคลิปประมาณว่าเมาท์มอยหอยสังนะคะอยากจะมาเล่าเรื่องจริงนะคะให้หลายๆคนฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของ Fitness Influencer นะคะที่หลายคนมองว่าเฮ้ยหุ่นดีกินอาหารดีๆออกกำลังกายตลอดเวลานู่นนี่นั่นนะคะจริงๆแล้วในชีวิตของเขาจะเป็นยังไงเนาะแต่ก่อนอื่นค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะอยากให้ทุกคนกด subscribe ช่องนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดนะคะทุกการแจ้งเตือนของช่องแหมทำเป็นฟิตและแหมทำเป็นฟิตเองนะคะไม่ได้มีเพียงแค่ช่อง YouTube เท่านั้นแต่เรายังมี Facebook IG และ Twitter ให้ทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะถ้าทุกคนอยากจะดูคลิปดีๆดูคลิปฟรีๆได้สาระความรู้แบบนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะแหมทำเป็นฟิตด้วยนะคะทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นหนึ่งในคลิปที่ภัทรอยากจะทำมานานมากๆแล้วค่ะทุกคนเพราะในฐานะที่ภัทรเป็นเทรนเนอร์ในฐานะที่ภัทรเป็น Fitness Influencer นะคะมันก็จะต้องมีแบบคนมองมาที่เราเยอะมันจะต้องมีคนที่แบบตั้งความคิดเห็นคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นคิดว่าเราเป็นแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆความเห็นเนาะมีทั้งมุมดีมุมไม่ดีนะคะภัทรก็อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย Fitness Influencer นะคะหรือว่าคนที่เขาหุ่นดีใน Instagram เนี่ยจริงๆแล้วเขามีชีวิตอย่างไรนะคะภัทรไม่ขอพูดถึงคนอื่นแต่ภัทรขอพูดถึงตัวภัทรเองแล้วกันภัทรรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้รู้ความจริงเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ทุกคนแบบเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วก็จะมองว่าแบบจริงๆแล้วการหุ่นดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้นมันอยู่ที่ mindset มากกว่ามันอยู่ที่ความเข้าใจของเรามากกว่านะคะแชร์เรื่องที่หนึ่งเลยนะคะทุกคนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าภัทรนะคะเป็นคนที่กินอาหารคลีนตลอดเวลาหรือว่าเป็นคนที่แบบต้องกินอาหารดีๆตลอดเวลาใช่ไหมไม่เคยหลุดเลยหรือว่าบางคนก็บอกว่ากินหมูกระทะไม่เคยกินเลยหรอหรือว่าอะไรแบบนี้คือแบบภัทรจะต้องบอกว่าแบบมันเป็นความเข้าใจผิดที่มหันต์มากๆแล้ว Fitness Influencer คนอื่นๆนะคะที่ภัทรรู้จักเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินคลีนตลอดเวลาเขาก็จะมีแบบมีมุมที่ไปถ่าย story ไปกินเหล้ากินเบียร์กินสเต็กกินพิซซ่าโอ้โหเยอะมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยการจะมีหุ่นดีเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องกินดีตลอดเวลาหรือว่าเป๊ะตลอดเวลานะคะจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับเรื่องของ energy balance ทั้งนั้นแต่ว่าแน่นอนว่า 80% ในชีวิตของเราเนี่ยเราต้องกินดีอยู่แล้วเรื่องของการกินดีมันสำคัญในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะดังนั้นภัทรบอกได้เลยว่าภัทรไม่เคยทนทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของการกินเลยนะคะคือภัทรสามารถกินทุกอย่างที่ภัทรอยากกินได้เพียงแต่แค่ว่าภัทรรู้ว่าปริมาณเนี้ยมันจะไม่ทำให้ภัทรอ้วนนะคะภัทรรู้ว่าภัทรจะต้องกินของดีเพื่อที่จะรักษาหุ่นและเพื่อที่จะทำให้สุขภาพภัทรดีด้วยภัทรจำได้เลยว่าในคลิปวิดีโอที่พูดเกี่ยวกับ10อาหารที่ควรจะเลี่ยงช่วงลดน้ำหนักมีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่าแบบ ไม่ต้องกินอะไรแล้วแบบงั้นก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วคือแบบทุกคนคะในคลิปนั้นเองภัทรก็ดอกจันไว้แล้วว่าไม่ได้หมายความว่าให้งดนะ keyword มันอยู่ที่เรื่องของปริมาณ keyword มันอยู่ที่ว่าเราจะต้องรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีแค่นั้นเองคำถามก็คือถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะเราจะไปกินมันเยอะทำไมใช่ไหมคะแต่ภัทรก็ย้ำอยู่เสมอว่า มันกินได้นะคะ และเราก็ไม่ได้กินดีเป๊ะตลอดเวลานะคะ มันจะมีวันที่แบบเราออกไปเที่ยวกับเพื่อนไปกินข้าวกับครอบครัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณมีชีวิตแบบนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะลดไขมัน คุณก็สามารถมีหุ่นดีแบบคนที่อยู่ใน Instagram ได้แน่นอนค่ะ แชร์ความลับข้อที่2นะคะ ทุกคนคะ Fitness Influencer เนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวภัทรเองนะคะ มีช่วงผอมช่วงอ้วนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ภัทรไม่ได้หุ่นดีตลอดเวลาค่ะทุกคน เอาอย่างนี้ ภัทรว่าคนที่ตามภัทรนะคะ ก็คงจะเคยเห็นคลิปภัทรลดความอ้วนประมาณแบบหลายครั้งมากๆนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่ภัทรอ้วนขึ้นเนี่ย ภัทรก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะ ภัทรมีความรู้สึกว่าพอเราอ้วนขึ้นเราก็ลดได้ ดังนั้นนะคะ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดคิดว่า keyword หรือว่า key success หรือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยคือการที่เราจะต้องมีหุ่นดีตลอดเวลาห้ามอ้วนขึ้น แม้กระทั่ง Fitness Influencer หรือเทรนเนอร์เองนะคะ ถ้ากินไม่ดีถ้าออกกำลังกายน้อยลงนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะอ้วนได้กันทุกคน แต่ความลับก็คือเมื่อไหร่ที่อ้วนเราก็สามารถผอมได้ เอาข้อนี้ไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเองนะคะก็สามารถที่จะผอมได้เช่นเดียวกัน แฉเรื่องที่3ค่ะ เราเป็นคนธรรมดาดังนั้นเนี่ยปัญหาที่ทุกคนเจอเราก็เจอเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเจอปัญหา แล้วคุณแบบรู้สึกแย่ เพราะว่าคุณคิดว่าเป็นคนเดียวที่ต้องเจอกับเรื่องนี้บนโลกซึ่งไม่ใช่เลย แม้กระทั่งเทรนเนอร์เองหรือ Fitness Influencer เองนะคะ ต่างก็เจอปัญหาเหมือนกัน ปัญหาที่พัดว่าเป็นสิ่งที่ตลกมากและแบบเป็นเรื่องธรรมชาติแต่คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกคนคะไม่ว่าใครนะคะ กินข้าวนะคะ ก็ต้องพุงป่องขึ้นกันทั้งนั้นนะคะ หลายคนแบบ inbox เข้ามาถามภัทรแบบตลกมากว่าแบบเฮ้ยแบบทำไงดีคะกินข้าวแล้วพุงป่อง ทุกคนคะกินข้าวแล้วพุงป่องหมดนะคะ กระเพาะของเราเนี่ยมีความสามารถนะคะ ยืดขยายได้ตามปริมาณอาหารที่เรารับประทานพุงป่องขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องประหลาดเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้พุงป่องขึ้นนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะยุบลงสังเกตดูช่วงที่หน้าท้องเราลีนที่สุด ก็คือช่วงที่เราตื่นเช้าขึ้นมานะคะ และแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนายแบบนางแบบนะคะ fitness trainer fitness influencer นะคะ หรือว่าทุกคนก็แล้วแต่ที่จะต้องใช้รูปร่างของตัวเองนะคะ ในการที่จะแบบใช้ present อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนต่างก็รู้เรื่องนี้กันหมดนะคะ เราเองเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปนะคะ เราก็จะเลือกเวลาหรือว่าเลือกมุมนะคะ หรือว่าเลือกแบบจุดที่รู้สึกว่าเรามั่นใจที่สุด ในบางครั้งเนี่ยถ้าสมมติว่าการถ่ายแบบหรือการถ่ายรูปนะคะ มันซีเรียสมากๆเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถ่ายเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์หรือว่า 1 เดือนนะคะ เพื่อที่จะทำให้รูปร่างของเราเนี่ยดู firm แล้วก็ดู lean ที่สุดค่ะ เอาจริงๆนะคือเราดูแลสุขภาพดูแลร่างกายมาตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราจะต้องไปถ่ายแบบเราก็ต้องทำให้มัน lean ขึ้นอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยรูปที่ทุกคนเห็นใน Instagram นะคะ คือเป็นรูปที่เราคัดมาแล้วทั้งนั้นเนาะทุกคนมันไม่แปลกเลยว่าทำไมมันถึงดูดีและ perfect นะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่คุณเจอคุณไม่ได้เจออยู่คนเดียว ไอ้ปัญหาท้องล่างท้องป่องปัญหา มีประจำเดือนแล้วพุงป่อง มีประจำเดือนแล้วบวมขึ้น โอ้ยเป็นกันทุกคนค่ะ แฉข้อที่ 4 ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ เวลาที่ลดความอ้วนลดน้ำหนัก หรือว่าทำอะไรสักอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ย คุณเองจะต้องเจอคนมาถากถาง หรือว่าทำให้รู้สึกแย่นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย Fitness Influencer หรือว่าจริงๆแล้วคนที่มี follower เยอะๆนะคะ ก็โดนเหมือนกัน แล้วก็โดนหนักด้วยนะคะ อย่างพัดเองพัดก็เคยโดนเหมือนกันนะคะ ใน YouTube นี่คือแบบเยอะมากเลยนะคะ นอกจากเรื่องของการคอมเมนต์ที่ทำให้แบบเรารู้สึกแย่ รู้สึกเสียใจ รู้สึกตำหนิเราแล้วเนี่ย ก็ยังมีบางครั้งเราก็ยังโดนเรื่องของ social harassment นะคะ หรือว่าการแบบคุกคามโดยใช้คำพูดใช่ไหมคะ โดยเฉพาะว่าพัดเองเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายรูปอย่างนี้ใช่ไหมจะต้องแบบถ่าย sport bra ต้องใส่เลกกิ้งนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบชุดออกกำลังกายอะทุกคน แต่มันก็ยังมีคนแบบจิตแบบประหลาดนึกออกปะออกมาแบบพูดในสิ่งที่แบบไม่โอเคอะไรเงี้ย ใน YouTube ก็มีแบบให้ตึ้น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 เอาโหเยอะมากเลยนะคะ ถ้าคุณเจอสิ่งเหล่านี้นะคะ อยากให้คุณรู้ว่าเหล่า Fitness Influencer เหล่าคนดัง เหล่าต่างๆ อะไรมากมายอย่างเงี้ยเจอเหมือนกันหมดนะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ ก็คือช่างแม่งค่ะ อย่าไปสนใจนะคะ อย่าไปคิดว่าแบบทำไมต้องมาพูดกับเราแบบนี้นู่นนี่นั่นนะคะ คือแบบปล่อยเบอร์ไปเลย ถ้ามันไม่ได้แบบเป็นการติเพื่อก่อ ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากนั้นเลย มีแต่ทำให้เราแย่ลงนะคะ อย่าไปสนใจค่ะ มันเป็นคอมเมนต์แบบขยะ แต่ดอกจันไว้หน่อยนะคะว่าสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ คอมเมนต์ที่แนะนำเพื่อให้พัดจะปรับปรุงตัว เพื่อให้พัดแบบสามารถทำคลิปวิดีโอทำนู่นทำนี่หรือว่าทำเนื้อหาต่างๆ ที่มันดีขึ้นมาได้เนี่ยแบบนี้คือพัดดีใจมากๆนะคะ พัดจะไปคอมเมนต์ขอบคุณด้วยซ้ำนะคะ ถ้าสมมติว่ามาบอกพัดว่าควรจะทำนี้เพิ่มเติมนู่นนี่นั่นมาแนะนำว่าควรจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ โอ้ดีมากเลย แชร์ข้อที่ 5 ค่ะ ทุกคนก็มีความขี้เกียจเหมือนกันหมดแหละค่ะ จริงๆแล้วนะคะ Fitness Influencer ต่างๆแม้กระทั่งตัวพัดเองเนี่ยนะคะ บางวันพัดก็ขี้เกียจออกกำลังกาย บางวันพัดก็แบบไม่อยากจะคุมอาหารแล้วนะคะ บางวันพัดก็แบบอยากจะนอนเฉยๆ อยากจะดูซีรีส์อยากจะนู่นจะนี่พัดก็เป็นเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องพยายามควบคุมแล้วก็ control ตัวเองให้ได้มากที่สุด หากวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณขี้เกียจ คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะที่เกียจ เราก็ขี้เกียจเหมือนกัน พัดเองก็เคยขี้เกียจนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เรานะคะก้าวผ่านความขี้เกียจไปได้ก็คือวินัย ถามว่ามันมีวันที่พัดแบบเทตารางออกกำลังกายพัดเลยไหม มันก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ พัดจะต้องแบบรู้จัก control ตัวเอง แล้วก็ควบคุมและผ่านมันไปให้ได้ ความขี้เกียจ ความท้อนะคะ ความรู้สึกเหนื่อย ความรู้สึกหมดไฟเนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แต่คนที่จะสำเร็จนะคะ คือคนที่สามารถก้าวผ่านไอ้ความขี้เกียจ ความท้อ ความนั่นความนี่เหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เรามาทำอาชีพตรงนี้ หรือว่าเป็น Fitness Influencer เนี่ย นอกจากเรื่องของรูปร่างที่เราได้แล้วเนี่ย มันยังได้เงิน มันยังได้อาชีพอีกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเลยต้องแบบไม่ได้แหละ ขี้เกียจก็ต้องทำยังไงก็ต้องทำนะคะ แต่ต่อให้คุณไม่ได้เป็น Fitness Influencer ต่อให้คุณไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะคะ แต่การออกกำลังกายแล้วกับการคุมอาหารเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณมีรูปร่างและมีชีวิตที่ดีได้นะคะ ในมุมใดมุมหนึ่งอยู่ดี ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพัด Fitness Influencer คนอื่น หรือแม้กระทั่งเทรนเนอร์เองนะคะ เราก็จะต้องก้าวผ่านแบบความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายหรือว่าไม่อยากทำเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนสู้ต่อไปค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือ 5 ความลับนะคะ ที่ภัทรออกมาแฉตัวภัทรเองนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยภัทรก็เป็นเหมือนทุกคนนะคะ ภัทรก็เป็นคนธรรมดาที่จะต้องมีวันที่แบบอยากกินหมูกระทะอยากกินเหล้าอยากกินพิซซ่าอยากไปปาร์ตี้ บางวันก็ขี้เกียจบางวันก็ท้อบางวันก็รู้สึกแย่เจอคนด่าอะไรกันมีอ้วนขึ้นนะคะพุงป่องเป็นประจำเดือนแล้วแบบรู้สึกว่าทำไมบวมแบบนี้นะคะ เรื่องทุกอย่างเนี่ยภัทรเจอเหมือนกันนะคะ เจอเหมือนกับคนทุกคน ดังนั้นเนี่ยถ้าภัทรผ่านไปได้นะคะ ภัทรก็อยากจะให้ทุกคนสามารถผ่านมันไปได้เหมือนกัน และภัทรก็ออกมาแชร์นะคะ ทุกเทคนิคที่ภัทรใช้นะคะ ในช่องของภัทรหวังว่าทุกคนนะคะจะสามารถเก็บเกี่ยวไปใช้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีรูปร่างแบบที่ทุกคนต้องการได้แล้วนะคะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากจะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการที่จะกินเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่าง การออกกำลังกายเพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะ ภัทรก็มีอีบุ๊กขายด้วยสามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ ที่เพจหรือว่าที่ LINE แอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และถ้าอยากให้ภัทรทำคลิปเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ